무궁화 꽃이 피었습니다.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ซ่อม ของเล่นนะของเล่นนะครับของคุณหนูคุณน้องเขานะครับ ก็ชาร์จไม่ได้นะครับชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ไม่มีไฟแดงอะไรขึ้นเลยนะครับ ก็คืออันดับแรกการชาร์จไม่เข้าก็คือเดี๋ยวลองวัดไฟนะครับ ที่สายชาร์จนะครับ จะมีรูข้างในเนี่ยก็หาอะไรที่เป็นเหล็กอะไรไปเชื่อมหน่อยเพราะว่าในส่วนของมิเตอร์มันเสียบเข้าไปไม่ได้ ก็วัดไฟหน่อยมาอย่างนะครับเห็นไหม ไฟเข้ามานะครับ ก็เสียบชาร์จ ไม่ได้นะครับ เป็นที่แบตหรือเปล่านะครับหรือมันเป็นที่ในส่วนของตัวแจ็คนะครับก็คงจะต้องไปดูนะครับเพื่อนๆ ก็คือต้องแกะตัวนี้ออกมานะ นี่ครับแกะตัวนี้ออกมานะครับเราจะได้เห็นแบตกันนะครับเพื่อนๆครับ ก็จะมีน็อตนะครับสกรูน็อตนะครับ4ตัวก็หมุนตัวนี้ออกมาแล้วก็จะเปิดออกมาดูนะครับในส่วนนี้ก็อาจจะเห็นในส่วนของสายขาดบ้างอะไรบ้างก็อาจจะเป็นไปได้นะเพื่อนนะ อาจจะตกหรือว่าอาจกระแทกตรงสายขาดหรือเปล่านะครับหมุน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 นะครับ นี่นะครับข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เอ๊ะตรงแจ็คขาดเห็นไหมโอ้ยต้นแจ็คขาดจริงๆด้วยเนี่ยครับเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยนี่ไงขาดจริงๆด้วยนะครับ สายสีส้มนะครับเขามาจากในส่วนของแจ็คนั่นนะครับ โอ้นะครับ มันตีงได้นะครับเอ้ยขยับได้นะครับไม่ใช่ตีงสิตีงก็งงกันอีก <laughs> ขยับได้นะครับตัวนี้ มันขาดจากไหนที่นี่เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วครับต้องขาดจากในส่วนของขั้วแบตเตอรี่นะครับโอ้ยเนี่ยเห็นไหม สีส้มนะครับ สีส้มมาจากขั้วลบนะครับสีขาวมาขั้วบวกเพื่อนๆสังเกตได้ นะครับท่านเพื่อนแกะดูนะครับก็ไม่แน่นอนนะครับแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันแน่ๆเพราะว่าพวกนี้ก็ประกอบให้ใช้ได้ไม่ได้เกิดการประกอบที่ได้มาตรฐานนะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาเน้นประกอบให้ใช้งานได้นะครับ เครื่องพวกนี้ประกอบให้เน้นการใช้งานนะครับแล้วก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายไปนะครับไม่ได้ประกอบให้เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรหรอกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของการใช้สีใช้โค้ดสีอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้เป็นมาตรฐานอะไรนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูแล้วก็ไล่วงจรดูได้นะครับเพื่อนนะนี่เห็นไหมจากแจ็คนะครับเพื่อนๆต้องเลือกแจ็คนะครับตัวนี้จะเลือกผู้ฆ่ายักษ์นี่ก็คงจะไม่ไหวนะก็คงจะเป็นแจ็คนะสีส้มเนี่ยก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นขั้วลบ นะครับซึ่งสีขาวที่ออกมาจากแจ็คเนี่ยนะครับเขาก็มาต่อเข้ากับตรงนี้ไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมนะครับแล้วก็ที่ข้างๆกันเนี่ยมันก็จะมีรอยบัดกรีที่มันหลุดอยู่แล้วก็บัดกรีเข้าไปมันจะเข้ามาเป็นคู่เป็นคู่อยู่ซึ่งผมก็สังเกตแล้วก็แนมเห็นนะเพื่อนแนมเห็นสายตาซอนแลนไปนะครับนี่ก็เห็นว่ามันจะหลุดอยู่ตรงนี้ผมก็จะจอดเข้าไปตรงนี้นะครับจอดสายนะครับ จอดสายเนี่ยสร้างนะครับประมาณนั้นนะครับ จอดคืออะไรวะเนี่ยจอดก็คือการบัดกรีนั่นแหละครับแต่ว่าในบ้านผมแถวเมืองผมก็เรียกว่าการจอดสาย บ้านนอกบ้านนอกก็ยังว่า จอดสายไงเนี่ย บางครั้งบางทีคนเอาสายมาให้จอดสายนะเพื่อนมันโอ้มันบางทีก็ไม่ได้อยากจะทำนะบางทีเปิดร้านมาแต่เช้าปุ๊บเอาสายมาให้จอดครับ เอาสายมาให้จอดจอดแล้วเป็นยังไงครับ จอดแล้วก็เดินหนีเหมือนหมาตดเลยครับจ่ายค่าแรงก็ไม่จ่ายแตงกิ้วก็ไม่จ่ายไปเฉยๆเนี่ยครับ โอ้โห ส่วนมากเหตุการณ์เหตุผลจะเกิดขึ้นจากอะไรครับจากเพื่อนเราเนี่ยครับคนที่รู้จักเรานะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าช่าง Electronic อย่างช่างวิทย์ไม่สนิทสนมกับใครครับเพราะว่าสนิทสนมแล้วมันจะใช้บริการฟรี แต่ที่สำคัญนะครับมันมาแต่เช้าด้วยนะครับไอ้พวกขี้ถี่มักมวนเนี่ย ถ้าเกิดว่าตีเป็นเสียฤกษ์เสียยามนี่เสียทุกวันนะครับ แต่ผมก็ตัดตัวนี้ไปขอเป็นว่าถ้ามาแต่เช้าแล้วมาใช้บริการฟรีอย่าให้มันเสียฤกษ์เสียชัยเสียยามอะไรนะครับมันมีมานะครับตื่นเช้ามาเปิดร้านปุ๊บมาเลย เอาหัวโคมหม้อแบตมาจอดบ้างเอาสายอะไรต่างๆนี่มาจอดบ้างจอดแล้วหนีคือมาตดโอ้โหเพื่อนเอ้ย ถ้ามันแหกซวยแล้วมันซวยนี่โอ้ซวยจริงทั้งวันทุกวันเลยนะครับเพื่อน สายหลุดจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ เสียบชาร์จได้แล้วนะครับสายหลุดนะเพื่อนนะตัวนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเขาก็ทำมาดีนะครับเป็นชิปบันทึกเสียงนะครับ แล้วก็ถ้า บันทึกเสียงแล้วเนี่ยเวลาเขาเปิดเพลย์จากการบันทึกเนี่ย ก็เพลย์ใน speed ที่สูงขึ้นแล้วก็พร้อมกันนั้นก็ขับมอเตอร์นะครับมอเตอร์ก็จะหมุนตัวนี้ก็ขยับได้ แล้วก็เอา อุปกรณ์อะไรมาใส่ก็จะหมุนเห็นไหม หมุนตัวนี้หมุนก็ขยับได้เหมือนมีชีวิตเลย ผมก็ว่ามันสุดยอดมากนะครับ ตัวนี้ก็ขยับ ก็สายขาดนะก็ต่อเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็ นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยตัวนี้ไม่มีอะไรเสียนะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าก็มีในส่วนของสายขาดเพียงเท่านั้น เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับมีหลอดไฟตามนี้ด้วยนะเพื่อนนะโอ้โหต่อในลักษณะของการขนานนะหลอดไฟนะครับตามนี้นะครับ เปิดเครื่อง นะครับ ไม่เห็นทำงานเลยช่วงนี้ก็อาจจะเปิดไมค์แล้วก็บันทึกเสียงอยู่นะครับ ตื่น ไม่เห็นตื่นเลยโอ้ วานไปโอ้ย อ๋อมันต้องถอดที่ชาร์จด้วยเหรอ โหลโหล เออเนาะ โอ้ยโอ้ยนะครับก็คงจะประกอบเข้าไปเพื่อนก็คงจะเสร็จแล้วนะครับ โหล โหลโหลโหล นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวประกอบเข้ามาก็จบนะครับตัวนี้ผมอาจจะติดกาวไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัวนี้มันขยับนะครับ ถ้าขยับแล้วอาจจะสายขาดอีกนะโอเคนะครับ นี่ผมก็ประกอบเข้ามานะครับเอา เนี่ยครับนุ่มๆนี่มาใส่นะที่จริงแล้วมันผมไม่ได้ซักให้ด้วยนะครับตัวนี้ ไม่ได้ทำความสะอาดให้ลูกค้าเลยนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับไฟแดงอะไรก็ขึ้นแล้วใช้งานได้แน่ๆนะครับในส่วนของตัวนี้ เขาก็ฉลาดที่จะทำนะผมว่านะเป็นของเล่นอะไรได้นะครับแล้วก็มีหน้าตาที่มันเหมือนเป็นภาพยนตร์ดังนะครับแต่ตัวนี้ก็คงจะต้องเอาไปทดสอบนะเพื่อนนะหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วเราก็ไปทดสอบเดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ การชาร์จเข้าได้แล้วอะไรแล้วนะครับไปทดสอบกันนะครับเพื่อนๆครับไปทดสอบกันดีกว่าครับ เนี่ยเขาก็ยืนอยู่ที่ป่าอย่างนั้นนะครับ เราก็ค่อยๆเข้าไปนะเอ๊ะแต่ว่าทำไมมันมองมาทางนี้ใช่ไหม โกโกวาโกกิกะกิกะ โกโกวากากิกะกิกะกะ โกกิวาโกกิกากากิกากิกะ โกโกวากากิกะโกกะ โกโกวาโกกะระตา ตายแป๊บก็ตายแล้ว
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.